กรกฎาคม
มาหาตัดชะอมแต่เช้าเลยจ้ะ
ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
มา <laughs> ตัดชะอมกัน
และปีนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ได้มีการจัดงาน
นี่ถ้ายาวๆอย่างนี้เราก็ตัดมายาวๆอย่างนี้แล้วก็มาตัดทิ้งอย่างนี้เลยเนี่ย
วันรักษาความปลอดภัย ของทั่วประเทศค่ะ
อันนี้เราก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย
ซึ่ง ในระดับประเทศเนี่ยก็ได้มี
นี่
นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นประธานในวัน
ช่วยกันตัด
ชุดรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ
ปู่ตัดอยู่โน่นเสื้อเขียว
ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการสร้างความปลอดภัยในพื้นที่การดูแลคนในชุมชนด้วยคนในชุมชนกันเองนะคะ
สวย
ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถช่วยแบ่งเบานะคะภารกิจของทางภาครัฐแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเป็นหูเป็นตานะคะ การสกัดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ให้ออกไปจากหมู่บ้านนั่นเองก็สำคัญ
นี่ สวยมากเลยจ้ะ
มากๆเลย มีความสำคัญหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพรบชุดรักษาความปลอดภัย
ยอดสวยมาก
หรือแม้กระทั่งที่หัว
อย่างนี้นี้ทางนี้ยอดสวย
พี่น้องชาวหอนะคะที่มีการดูแลช่วยเหลือ
โอ้ อันนี้นี้
ประชาชน
ยอดสวยมากตรงนี้
ถือว่าเป็นอีก
โอ้
หนึ่งกิจกรรมนะคะที่มีการเกิดขึ้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คักพุทโธไป
คนที่
อืม
ได้
<laughs>
มาช่วยเหลือดูแลหมู่บ้านนะคะโดยไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานเลยค่ะ ไปกันต่อที่อำเภอ
มาเลย
กำแพงเพชรนะคะเมื่อวานนี้ได้มีการ
เลยจ้ะ
เปิดโครงการศูนย์การเรียนรู้
สวยๆ ช่วยกันช่วยกัน
ผู้ประกอบการและการประกอบธุรกิจภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะการจัดการร้านค้าเพื่อให้ชุมชนได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะในการบริหารการจัดการร้านค้าอย่างประสบผลยิ่งค่ะ
สวยมากเลยชะอมชะอมหญ้าสวยมากเลยจ้ะ นี่ <laughs>
เมื่อวานนี้เวลา 13 นาฬิกาที่ห้องประชุมอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนายชาญวิทย์ธนเศรษฐ
มาตัดชะอมช่วยกัน <laughs> เช้ามาก็ตัดชะอมงานใครงานมันเนาะ